วันนี้น้ำในคลอง เหลือสูงแค่เข่านะครับ เหลือหยดสุดท้ายจริงๆเลยนะครับ หยดสุดท้ายเดี๋ยวสูบใส่ต้นไม้ไว้นิดนึงนะครับ พอดีหางพญานาคนะครับหย่อนไม่ถึงแล้ว ก็ต้องอาศัยปั๊มแล้วครับ ปั๊มหน้าสี่ก็สำหรับเราน่าจะเกินความจำเป็นไปนิดนึงนะครับเครื่องเราก็เล็กนะครับ แล้วก็เครื่องก็เก่าด้วยที่สำคัญนะครับ ก็เลยตัดสินใจใช้ปั๊มหน้าสาม ก็เพื่อไม่ให้สูบหลายทอดนะครับครั้งที่แล้วที่เราสูบหางพญานาคนี่เราจะหย่อนลงเอาลงที่สระนี้นะครับ แล้วตรงนู้นนะครับตรงกอไผ่เราก็จะสูบ ใส่ป่าไม้ที่ทุ่งนานะครับ สูบครั้งหนึ่งน้ำมันก็ประมาณสามลิตรนะครับเป็นร้อยแล้วนะครับ ลิตรละสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วนะครับ อ่าเมื่อจะซื้อปั๊มเราก็เลย ศึกษาว่า เอาให้มันมีแรงดันนะครับ อ่า คนขายก็บอกว่าปั๊มถ้าจะสูบแค่น้ำคลองใส่สระก็เอาถูกๆไปก็ได้นะครับไม่ต้องใช้แรงดันเยอะแต่ถ้าจะต่อสายนะครับใช้แรงดันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ แต่เราเองก็มือใหม่นะครับ ไม่รู้นะครับก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเราก็จะได้ปั๊มแรงดันนะครับ อ่าก็สามารถที่จะส่งสายไปได้ เขาบอกว่าแนวราบนี่ไกลได้สี่ร้อยเมตรนะครับแต่เราใช้ไม่ถึงนะครับ แปลงแรกสี่สิบเมตรแปลงที่สอง แปดสิบเมตรนะครับ อันนี้เป็นแปลงไม้ที่ปรับ นานะครับไถให้เป็นร่องนะครับห่างกันสามเมตร แล้วก็ปลูกนะครับ นี่คือน้ำนะครับเราไม่ต้องผ่านสระแล้วนะครับ เราไม่ต้องผ่านสระนะครับ สูบต่อสาย ไม่ต้องสูบหลายรอบนะครับ ก็ บางทีมือใหม่อย่างเรานะครับต้องศึกษานิดนึงนะครับว่าเราจะมาใช้ทำงานอะไรนะครับ เพื่อจะไม่ให้เสียน้ำมันไหลต่อนะครับ รอบนี้ก็เพิ่มเงินนิดหน่อยเราได้ปั๊มแบบมีแรงดันนะครับ เป็นปั๊มหน้าสามนะครับสายผ้านี้เป็นสายหน้าสี่ ก็ถือว่าออกแรงอยู่นะครับเติมน้ำมันไปสองลิตร น่าจะ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ สองลิตรโอ้สองลิตรนี่น่าจะสามชั่วโมงขึ้นนะครับ ก็ปล่อยให้มันดับไปเองเลยนะครับ โอเคเลยครับ ไม่ต้องสูบหลายทอดนะครับ ใช้ปั๊มเลือกปั๊มให้ถูกนะครับ ว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ เพิ่มปั๊มที่เป็นปั๊มแรงดันเพิ่มขึ้นเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ไม่ต้องเสียน้ำมันสูบ หลายต่อหลายทอดนะครับ โอเคครับ เกษตรมือใหม่บายกาญจนวัฒน์ครับ